อันนี้จะมาต่อตัวอย่างที่ 2 ที่ตะกี้เราไม่ได้ทำกันในห้องนะคะ เป็นตัวอย่างข้อนี้นะคะ การจัดข้อมูลที่มีหัวตารางสองชั้น ให้ลงมาอยู่ในรูปแบบของสาขาวันที่รายการจำนวนและราคาตามรูปนี้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยไปที่ Excel ไฟล์นะคะ New Excel ไฟล์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นไปที่ Data Get Data from File เลือก Excel Workbook นะคะ จากนั้นเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ Data ตัวอย่างไว้ในที่นี้อยู่ใน Sample Data ตัวอย่างที่ 2 นะคะ กด Import เข้ามา รอสักครู่นะคะ Excel ก็จะทำการ Import เราก็เลือกชีตหนึ่งเนื่องจากตัวอย่างนี้มีชีตเดียวนะคะ จากนั้นเราจะกด transform data เข้ามาในตัว Excel ก่อน Excel ก็จะเปิด Power Query Editor ขึ้นมา เราก็มาดูนะคะ สิ่งที่ Excel ไฟล์ทำมาให้ตอนนี้ก็มีเรามาไล่ step ที่เกิดขึ้นจากการที่เอาข้อมูลเข้ามานะคะ ข้อมูลอันแรกก่อน Source บอกว่าเอามาจากที่ไหน อันนี้ปกติแล้วนะคะ จากนั้น step ที่ 2 เป็น navigation ก็คือเป็นการกระจายข้อมูลออกมาให้เห็นนะคะ เราจะเห็นว่าบรรทัดแรกยังเป็นหัวรายงานอยู่ จากข้อมูลตะกี้เราจะเห็นว่าเรามีหัวรายงานอยู่สองบรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไฟล์ข้อมูลกันสักนิด เนื่องจากเปิดไม่ได้แล้วนะคะ เราดูตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นว่าถ้าเปิดไฟล์เข้าไปเราจะเห็นหัวตารางจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่อยู่ใน Excel ไฟล์ คือมี 2 บรรทัด ทีนี้ในนี้ก็จะแสดงเป็น 2 บรรทัดเช่นกัน เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ ก็คือสาขาวันที่เสื้อเชิ้ตจำนวนราคาจำนวนเงินนะคะ ทีนี้ จากนั้น Excel จะทำตัว Excel ก็ทำการ promote header ขึ้นไป หรือว่าเรียกว่า Power Query เนี่ยนะคะ ก็จะ promote header ขึ้นไป แล้วก็ถัดมาก็คือการ change type เราไม่ต้องการนะคะ เนื่องจากว่า header ก็ change type นี่ผิดแน่นอน เนื่องจากว่า header ผิดอยู่แล้วนี่เพราะว่า header เรามี 2 บรรทัด ดังนั้นเราลบ 2 step นี้ทิ้ง กดที่กากบาทแดงหน้า step นะคะ ให้คงเหลือแค่ step ที่เรียกว่า navigation ไว้ ทีนี้เรามาดูลักษณะข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าคอลัมน์ตรงนี้เป็นคอลัมน์ของเสื้อเชิ้ต ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเติมเสื้อเชิ้ตเข้ามาในช่องพวกนี้ให้รู้ว่าราคาอันนี้เป็นของเสื้อเชิ้ตจำนวนเงินอันนี้ก็เป็นของเสื้อเชิ้ต ลักษณะเดียวกันตรงนี้ก็ต้องเป็นเสื้อโปโลเสื้อโปโลนะคะ วิธีการจะเติมได้ ตัว Power Query สามารถเติมข้อมูลได้แต่จะเป็นการเติมในลักษณะแนวดิ่ง เราจะเรียกว่า fill นะคะ ไปที่เมนู transform นะคะ เราจะเห็นฟังก์ชันที่เรียกว่า fill มันจะมี down กับ up เท่านั้นนะคะ คือเติมขึ้นหรือเติมลงเท่านั้น ดังนั้น เราก็จะแปลงข้อมูลตัวนี้จากคอลัมน์ให้มาเป็น row จาก row ให้กลับขึ้นไปเป็นคอลัมน์เขาเรียกว่า transpose นะคะ กดไปที่เมนู transform กดปุ่ม transpose นี่นะคะ ทันไหมคะ เราจะเห็นว่าเสื้อเชิ้ตจากเดิมที่อยู่ในคอลัมน์ตรงนี้ย้ายลงมาอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูที่ navigation อีกทีนะคะ เดิมเสื้อเชิ้ตจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เมื่อเรา transpose แล้วเนี่ย เสื้อเชิ้ตก็จะลงมาอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราทำการเติมคำว่าเสื้อเชิ้ตลงมาในช่องว่างพวกนี้นะคะ เติมคำข้างบนลงมาในช่องว่างที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดนี้ ก็ไฮไลท์คอลัมน์ที่ 1 นะคะ แล้วก็สั่ง fill down เมื่อสั่ง fill down นะคะ อย่าลืมไปดูทางขวานะคะ มันจะมี step ที่ชื่อว่า fill down เกิดขึ้นด้วย fill down มาแล้วเราจะเห็นว่าเสื้อเชิ้ตจำนวนเสื้อเชิ้ตราคาเสื้อเชิ้ตจำนวนเงิน ทีนี้เรากลับมาดูในโจทย์นะคะ โจทย์เราเอาแค่คอลัมน์จำนวนกับราคา ตอนนี้เราสามารถตัดจำนวนเงินได้ทิ้งได้เลยนะคะ โดยการไปที่คอลัมน์ 2 แล้วก็เราจะฟิลเตอร์ว่าเราไม่เอาจำนวนเงินนะคะ ค่า null นี่ยังไม่เกี่ยวนะคะ ค่า null ในที่นี้ ค่า null ในที่นี้ยังมีอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยมาตัดจำนวนเงินทิ้งก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนะคะ จริงๆก่อนที่เราจะ transpose ตรงนี้นะคะ เราควรจะเช็คให้แน่ใจว่าคอลัมน์ที่เหลือตรงนี้เราจะไม่มี null แล้วนะคะ คือมีจำนวนคอลัมน์เท่ากับข้อมูลจริงๆ เมื่อมาถึงตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่า ค่า null ตรงนี้เป็นของสาขากับวันที่เท่านั้น ดังนั้นเราก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในการทำงานจริง ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูลด้วยนะคะณตอนนี้นี่เรามั่นใจว่าจำนวนข้อมูลนี่ไม่มี null อยู่ในนี้นอกจากตัววันที่กับสาขานะคะ ดังนั้นเราก็เลย untick ตัวจำนวนเงินออกไปเพื่อให้จำนวนบรรทัดน้อยลง ให้เหลือแต่ค่าที่เราต้องการ จากนั้นเรามาทำการ merge 2อันนี้เพื่อที่จะให้กลับขึ้นไปเป็นหัวที่หัวของข้อมูลหัวของตารางนะคะ เราใช้วิธีการ merge ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้อง add คอลัมน์ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราไฮไลท์2อันนี้ คอลัมน์ที่1กับคอลัมน์ที่2 แล้วก็คลิก merge มันจะทำการ merge 2คอลัมน์นี้ให้ทันทีนะคะ separator ก็คือตัวคั่นระหว่าง2คอลัมน์ในที่นี้เราจะเลือก space จาก2คอลัมน์ก็จะเหลือเป็น1คอลัมน์นะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเลือก space แล้วสังเกตไหมคะว่าสาขาเนี่ยก่อนหน้านี้สาขามันจะมี null อยู่ข้างนี้ เวลามัน merge กันมาจริงๆแล้วถ้าเรานำไปใช้จริงๆนะคะ ข้างหลังเห็นไหมคะ มันจะมี space 1 space นะคะ ดังนั้นวิธีการลบ space ในนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่มี space เห็นไหมคะ วิธีการลบ space ที่หรือช่องว่างที่เกินมาในคำช่องว่างตัวสุดท้ายที่เกินมาในคำคำหนึ่งนะคะ ในช่องนี้เราสามารถเลือกไปที่ format แล้วก็สั่ง trim กด trim นะคะ เรามาเช็คใหม่นะคะ ตอนนี้สาขาจะไม่มีช่องว่างเหลือแล้วนะคะ ก็คือติดกับตัวหนังสือโดยตรงเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราทำการ transpose กลับไป เมื่อ transpose กลับไปเราจะเห็นเราก็จะเอาหัวคอลัมน์ขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะโปรโมตตัวหัวคอลัมน์ขึ้นไปไปที่ Home นะคะ กด Use First Row เห็นไหมจะเห็นว่าสาขาเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีการแถมตัว Change Type มาอีก เราก็ลบ Change Type ไปก่อนนะคะ จากนั้นเราตรวจสอบดูนะคะ ยังมี Grand Total ที่เราไม่ต้องการอยู่อีก เราก็ใช้วิธีการฟิลเตอร์เพื่อลบบรรทัดทิ้งนะคะ เลือกข้อมูลที่ไม่ต้องการออกไปก็คือไปที่หัวคอลัมน์กดลูกศรนะคะ อีกทีนะคะ ไปที่หัวคอลัมน์วันที่ คลิกลงมานะคะ แล้วก็มีคำว่า Grand Total แล้วก็ untick มันไป อันนี้ก็จะเป็นการเลือกข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆ จากนั้น เราจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้ยังไม่ถูกจัดให้เป็นราคากับจำนวนนะคะ เราจะต้อง unpivot ตัวนี้ลงมา ก็เลือกสาขา คลิกเลือกสาขาแล้วก็กด Shift คลิกที่วันที่นะคะ จากนั้นก็ไปที่ transform unpivot other column นะคะ เมื่อ unpivot other column ออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็น attribute แล้วก็ value ก็คือคอลัมน์ตะกี้นี่ย้ายลงมาเป็นหัวคอลัมน์ตะกี้ก็จะย้ายลงมาเป็น row นะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องแยกค่านี้ออกมาเพื่อที่จะให้รู้ว่ามีสองเป็นการบอกลักษณะของข้อมูลนะคะ ว่าเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็จำนวนเป็นเสื้อเชิ้ตราคานะคะ เราก็ทำการ split column ไฮไลท์คอลัมน์ที่เรียกว่า attribute ไว้นะคะ แล้วก็ไปที่เมนู transform split column by delimiter ตะกี้เราเลือก delimiter ที่เป็น space ดังนั้นตอนเรา split เราก็ต้องใช้ space ออกมานะคะ ข้างล่างเราไม่ต้องดูก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นค่าเขาเรียกว่า default value ที่มันส่งมานะคะ เราก็จะได้ 2 อันแล้วถูกไหมคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเสื้อเชิ้ตจำนวนเสื้อโปโล เสื้อเชิ้ตราคาเสื้อเชิ้ตจำนวน ทีนี้การจะทำให้ 2 อันนี้จำนวนกับราคากลับขึ้นไปอยู่ข้างบน เราเรียกวิธีนี้ว่าเป็นการทำ pivot table หรือ pivot table pivot column จริงๆเรียก pivot หรือ pivot ก็ไม่แน่ใจนะคะ ในที่นี้เรียก pivot ไปก่อนนะคะpivot ไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีคุ้นปากไปแล้ว เราก็ ไฮไลท์คอลัมน์ attribute ที่ 2 นะคะ แล้วไปเมนู transform แล้วก็กด pivot table หนึ่งทีนะคะ จากนั้นเมื่อเราต้องการยกค่าขึ้นไปย้ายจาก row ขึ้นไปเป็นคอลัมน์นะคะ เขาก็ถามว่า value ที่จะอยู่ข้างใต้คอลัมน์พวกนี้คืออะไร เราเลือก value นะคะ ก็คือค่าช่อง value นี้ กดโอเค เราก็จะได้จำนวนและราคาถูกต้องแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายในการทำงาน อย่าลืมการ change type นะคะ สาขาเราต้องการเป็น text อันนี้ถ้าอันนี้เป็นต้องการเป็น text ดังนั้นเราต้องทำเองด้วยมือนะคะ เราก็ไปที่ home ก่อนอื่นเราต้องเลือกคอลัมน์สาขาไปที่ home data type เลือก text วันที่ จนถึงราคาเราก็เป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ก็สั่งให้มัน detect เองโดยการไฮไลท์วันที่จนถึงราคาแล้วก็ transform detect data type นะคะ มันก็จะออกมาเป็นวันที่ตัวหนังสือ text นะคะ แล้วก็ตัวเลข แต่ตรงราคานี้ถ้าเกิดเพื่อจะให้ถูกต้องหรือ flexible ขึ้น จริงๆ ราคามันอาจจะมีทศนิยมได้ อาจจะเป็นจำนวนทศนิยม 50 สตางค์หรือ 25 สตางค์ดังนั้น เราก็สามารถแก้ไขตัวนี้ได้ด้วยการไฮไลท์ช่องคอลัมน์ราคานะคะ แล้วก็มาเลือกเองว่าเราต้องการตัวนี้เป็น decimal number เราก็ถามว่าจะเพิ่ม step ไหมเราบอกไม่ต้องเอาตอนนี้เลยเราจะแก้นะคะ ก็จะแก้เป็น 1.2 ก็คือเป็น decimal นี่คือการแปลงข้อมูลที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะเห็นว่าตัว attribute ถ้าเราต้องการให้เหมือนกับโจทย์เลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นรายการ อันนี้เราก็ต้องแก้หัวคอลัมน์นะคะ ให้เป็นรายการ จากนั้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็ทำการ close and load to นะคะ เราเช็คความถูกต้องอีกทีนะคะ Data type ถูกต้องแล้วนะคะจำนวนราคาถูกต้องแล้วนะคะ กด close and load to ในที่นี้ขอเลือกเป็น table แล้วก็ new sheet นะคะอ๋ออีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะย้ายไป ขอโทษนะคะ อันนี้ เนื่องจากตะกี้แก้กระทันหันนะคะ มันก็เลยสร้างเป็น connection only ไว้เรามาแก้กลับนะคะ อันนี้เป็นจะได้เป็น case study ไปด้วย เรามาแก้เป็น load to นะคะ เป็น table เราสามารถแก้ไขการหลุดได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่นี่นะคะ new sheet ข้อมูลก็จะออกมาแล้วนะคะ เราสามารถมาแก้ format ตัวนี้ได้ เป็นเดทตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือเป็นประเภทของภาษาไทยนะคะ เลือกไทย แล้วก็เลือกวันที่ตามที่เราต้องการนะคะ ข้อมูลก็จะออกมาแล้ว นี่คือวิธีการสร้างแปลงข้อมูลตามตารางที่มีสองชั้นให้มาเป็นชั้นเดียวนะคะ เพื่อที่จะใช้เก็บใน Database ได้หรือนำไปใช้สร้างกราฟสร้างแบบ pivot table อย่างอื่นได้อีกนะคะ อันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะอ๋ออย่าลืมกด save นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด save ข้อมูลด้วยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ 2 เรียบร้อยนะคะ